จากคลิปสอนแก้ทางโซเนียโดยใช้ตัวละครโอไรออนน้องคนนี้บอกว่าไม่มีเห็ดเดี๋ยวลุงจะพาไปดูนะครับเห็ดหรือว่า EP มาจากไหนกันบ้าง เริ่มกันที่ตัวละครเลยนะครับผมเราจะใช้มิเกลนะครับผมเพราะว่ามิเกลหากเราสังหารศัตรูหรือว่ายิงศัตรูล้มจะได้ EP หรือเห็ดถึง 200 EP นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเราก็จะใช้ทางด้านของนาคน้อยนะครับผมเพราะว่านาคน้อยสามารถฟื้นฟู EP หรือเห็ดได้ถึง 65% หลังจากที่เราใช้ยานะครับผมสำหรับในเกมแล้วนะครับผม EP หรือเห็ดที่มาอีกที่หนึ่งนั่นก็คือกองไฟนั่นเองนะครับน้องๆน้องๆตั้งกองไฟได้เลย EP หรือว่าเห็ดก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม1กองไฟนะครับผมจะมี EP หรือเห็ดอยู่ถึง 200 EP เลยทีเดียวนะครับน้องๆและอีกหนึ่งอย่างที่มีเพิ่ม EP นั่นคือเห็ดนั่นแหละ <laughs> นี่เห็ดนะครับผมเห็ดก็จะมีตั้งแต่เวล1เวล2เวล3เวล4นะครับน้องๆนะสามารถกินได้เลยนะครับผมก็จะเพิ่ม EP หรือว่าเพิ่มเห็ดให้เรานั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมน้องๆที่เพิ่ม EP หรือเพิ่มเห็ดนะครับผมนั่นก็คือกัญชานะครับผม <laughs> หรือว่าเอากาวนะครับผมใครเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนี่แล้วก็เราลองพันยาดูนะครับผม skill นาคน้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมถึง 35 EP นะครับน้องๆนาคน้อยแบบช่วยดีจริงๆเลยเราไปดูกันบ้างว่ากาวจะได้ขนาดไหนกาวก็ขึ้นมาเห็นไหมครับน้องๆเราวิ่งไปใช้กาวไปด้วยนะครับผมหรือว่าใช้กัญชาไปด้วยนะครับผมแล้วก็ EP ก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็สามารถใช้ skill โอรอนได้อย่างดีเลยนะครับผมในเกมของเรานะหลังจากเราสังหารศัตรูนี่เห็นไหม EP ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมอ๋อจังหวะนี้ดีมากๆเลยสลอยเดี๋ยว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 โอ้โหกำลังพากเป็นไงครับผมเราตั้งสามารถเอาไอวอลปิดก่อนโอ้โหคนกำลังจะพากนี่กองไฟช่วยได้นะครับผมเห็นไหม skill ทำงานได้อีกแล้วนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่โกงมากๆเลยนะครับสำหรับโอไลออนนะครับเซตนี้น้องๆอยากเล่นก็ลองมาทำตามกันดูนะครับผมน้องๆถือว่าเป็นเซต skill ที่ดีมากๆเลยนะครับผมน้องๆสำหรับ EP เอ้ยมีคนโดดน้องๆเห็นไหมตายป้าหัวแตกคมจ้าเลิฟนะจ๊ะจบจบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว